ค่ะ เรียนดร.พจน์ อร่ามวัฒนานนท์นะคะท่านประธานหอการค้าไทย คุณพรกาญจนพาสนะคะผู้บริหารบริษัท Impact Exhibition Management จำกัด ท่านหอการค้าจังหวัดนะคะสื่อมวลชนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะวันนี้ดิฉันก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะที่ได้มาร่วมงานที่เราคิดว่าภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยจะได้จับมือกันทำ กิจกรรมที่ดีๆแล้วก็กิจกรรมที่สำคัญที่น่าจะมีส่วนช่วยนะคะ เพิ่มรายได้ให้กับผู้ประกอบการไทยนะคะโดยเฉพาะผู้ประกอบการชุมชนนะคะนั่นก็เป็นเพราะว่า ในสาระสำคัญของความร่วมมือนะคะที่ภาครัฐและภาคเอกชนจะจับมือกันในวันนี้ค่ะเราจะทำงานเพื่อที่จะส่งเสริมให้สินค้า GI นะคะเมื่อสักครู่พี่พจน์บอกว่าสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ชื่ออาจจะเข้าใจยากนะคะแต่ว่าอยากจะให้เรียนว่า สินค้านี้นะคะตัวสินค้าเองจะมีความสำคัญนะคะชื่อของสินค้าจะมีความสำคัญกับแหล่งที่มานะคะกระบวนการผลิตหรือแหล่งที่มาของการผลิตสินค้านะคะเราก็เลยใช้คำว่า สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะ ความสำคัญก็คือว่าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะเราถือว่าเจ้าของเป็นชุมชนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้หรือว่าการพัฒนาที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะกลับเข้าสู่ชุมชนนะคะซึ่งเราถือว่าเป็นผู้ประกอบการนะคะหรือว่าเป็น SME ที่เป็นรากฐานที่สำคัญของเศรษฐกิจไทยนะคะต้องเรียนว่า ในช่วงที่ผ่านมาค่ะสินค้า GI นะคะปัจจุบันเนี่ยล่าสุดเนี่ยเรามีสินค้าทั้งหมด252รายการนะคะครอบคลุมทุกจังหวัดนะคะใน252รายการเนี่ยสร้างมูลค่าตลาดนะคะในช่วงที่ผ่านมาประมาณ 114,000 นะคะล้านบาท ใน 114,000 ล้านบาทเนี่ยเริ่มขึ้นปีแรกก็คือ 2547 นะคะ 2547 เราก็อาจจะต้วมเตี้ยมนะคะรู้สึกว่าสินค้าตัวแรกน่าจะเป็นสินค้าส้มโอนะคะที่นครปฐมนะคะแล้วในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาต้องเรียนว่า ในปี 2567 เนี่ยเรามี GI อยู่ประมาณ 200 กว่ารายการนะคะมูลค่าการตลาดเนี่ยอยู่ที่ 77,000 ล้านบาทนะคะพอ 68 ปีที่แล้วเนี่ยมูลค่าทางการตลาดเนี่ยกระโดดขึ้นมาจาก 77,000 เนี่ยเป็น 114,000 นะคะแล้วตัวสินค้า GI ก็เพิ่มจากประมาณ 220 เป็นประมาณ 240 กว่ารายการนะคะตัวที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็คือทุเรียนชุมพรนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราสามารถส่งออกไปด้วยนะคะก็ต้องเรียนว่า วันนี้ค่ะอย่างที่คุณพอเรียนนะคะท่านแขกผู้มีเกียรติว่าสิ่งที่เราจะทำงานร่วมกันก็คือในส่วนกรมทรัพย์สินทางปัญญาเราเป็นหน่วยงานในกระทรวงพาณิชย์ที่ทำหน้าที่ขึ้นทะเบียนสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ขึ้นทะเบียนหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าสินค้าตัวนี้ค่ะได้รับการยอมรับตามกฎหมายนะคะว่าผู้ประกอบการที่จะใช้ชื่อนี้นะคะต้องสามารถปฏิบัติตามได้สเปคนะคะคุณลักษณะที่ขอขึ้นทะเบียนไว้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่า มีผู้ประกอบการที่อาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่นั้นนะคะไม่สามารถปฏิบัติตาม คุณสมบัติเนี่ยแล้วมาใช้ จริงๆแล้วไม่สามารถใช้ได้นะคะสามารถที่จะดำเนินการกระบวนการเพื่อให้เขาไม่ใช้ชื่อได้นะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าในกรมทรัพย์สินทางปัญญาค่ะเราขึ้นทะเบียนให้แล้วเราดูแลเพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยต้องปฏิบัติตามแล้วก็จะได้สามารถใช้ตราสัญลักษณ์นะคะ GI ที่เราอาจจะเห็นเมื่อสักครู่ใน คลิปวิดีโอนะคะใช้ได้ทีนี้ส่วนที่ยากก็คือว่าขึ้นทะเบียนแล้ว ทำอย่างไรให้ผู้ประกอบการสามารถสร้างรายได้ได้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทั้งสภาหอแล้วก็ทาง Impact นะคะเพราะว่าอันนี้จะเป็นการเชื่อมโยงแล้วก็แปะมือที่สำคัญ ทางโจทย์ของทางคุณพอลก็คือว่าเอาสินค้า GI มาแล้วก็ Impact มีร้านค้านะคะอยู่ในพื้นที่เยอะก็จะช่วยนำสินค้ามาโชว์เคสมาขายในร้านค้านั้นนะคะโดยเฉพาะถ้าเป็นร้านอาหารนะคะจะเอาสินค้า GI มาเป็นวัตถุดิบนะคะในการ ประกอบอาหารนะคะ ในส่วนของหอการค้านะคะที่เราคุยกันไว้นะคะวันนี้ก็ทราบว่าทางหอการค้าก็มีหลายจังหวัดที่ท่านมี GI อยู่นะคะยกตัวอย่างอย่างเช่น มะยงชิดนะคะที่ นครนายกนะคะก็เป็น GI นะคะท่านก็สามารถที่จะช่วยเราในการพัฒนาผู้ประกอบการเกษตรกรนะคะที่ปลูกมะยงชิดให้ได้ตามสเปคที่ขึ้นทะเบียนไว้นะคะแล้วก็คงจะต้องมา จับคู่ธุรกิจนะคะพาไปให้เกิดรายได้นะคะก็คิดว่า รายได้ในช่วงที่ผ่านมาอย่างที่เราเรียนว่า252รายการมูลค่าตลาด 114,000 กว่าล้านบาทนะคะเรามีแผนว่าในปี 2569อะค่ะ ตอนนี้เรามีว่าที่ GI ก็คือมีคนสนใจมาขอขึ้นทะเบียนไว้อีกประมาณ20 กว่ารายการนะคะแล้วอยู่ระหว่างกระบวนการตรวจสอบนะคะก็คิดว่ามูลค่าการตลาดก็น่าจะเพิ่มขึ้นนะคะก็ ถือว่าการลงนาม MOU ครั้งนี้นะคะน่าจะเป็นตัวอย่างของการจับมือกันระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนนะคะที่จะช่วยสร้างรายได้แล้วก็พัฒนานะคะสินค้าที่เป็นสินค้าชุมชนหรือสินค้าสำคัญที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดนะคะก็ในโอกาสนี้ก็จะขอขอบพระคุณนะคะ ทั้งภาคเอกชนนะคะทาง Impact แล้วก็สภาหอการค้านะคะสำหรับความร่วมมือครั้งนี้นะคะแล้วก็เชื่อมั่นว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นดีๆนะคะสำหรับการทำงานระหว่างรัฐและเอกชนค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะคุณ